สวัสดีครับผมนะครับมื้อนี้พบพ้อกับผมนะครับ Aopracha นะครับ เช่นเดิมเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้นำด้วยครับผม ถ้าไม่เข้าใจท่อนไหนหรือว่าอยากให้แนะนำท่อนใดก็คอยคอมเมนต์มานะครับผมโอเคครับมื้อนี้จะมาแนะนำนะครับใน <coughs> การเรียน ลูกห่าวนะครับผมลูกห่าวของพิณนะครับอ่า ไปเบิ่งกันเลยครับสำหรับมือใหม่นะครับ คนที่เป็นแล้วก็อ่าฝากแชร์ให้ รุ่นน้องหรือว่าคนที่กำลังศึกษาใหม่นำเด้อครับผม ลูกห่าวก็คือลูกเป็นท่อนฉีกนะครับ จากลายลำเพลิน ลายลำเพลินก็จะเป็นส่วนมากอะปกลายคีย์ปกติของพิณก็เป็น A minor นะครับอ่าที่นี่ถ้าเฮาฉีกมันก็จะเป็น E minor จาก A minor เป็น E minor นะครับผมอ่า แล้วผมจะเรียนตัวอย่างให้ฟังนะครับถ้าพี่น้องท่านใดถ้าบ่ท่านได้เข้าใจนะครับบ่ท่านได้รู้ว่าลูกห่าวคือหยังนะครับอ่ะไปเบิ่งกันเลยครับผมน่าจะคุ้นหูนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยฟัง หรือว่าบ่ท่านได้เข้าใจว่าอ่าท่อนลูกห่าวคือหยังนะครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ เนี่ยอันนี้คือลูกห่าวนะครับผม เห็นไหมครับมันสิมันสิเห่าขึ้นจังว่าสิเห่าเห่าขึ้นนะครับ เขาก็เลยเอิ้นลูกห่าวลูกฉีก อ่าอันนี้ก็ได้คือกันนะครับ เป็นเป็นเขาเรียกว่าคนละ octave นะครับคนละเสียงกันนี่สิ <coughs> ก็คือเป็นเสียงต่ำกับเสียงสูงแต่ว่าโน้ตตัวเดียวกัน อ่า อ่าเห็นไหมครับมันก็สิม่วนขึ้นฮาวขึ้นนะครับอ่าก็ลองไปอ่าลองฝึกศึกษาเบิ่งค่อยๆหยุดคลิปหรือว่าคันมันเร็วไปก็ก็ค่อยลด speed ลงอีกนะครับผมลดความเร็วลงนะครับค่อยๆเบิ่งศึกษาไปเรื่อยๆนะครับอ่าเป็นกำลังใจให้คนที่กำลังฝึกใหม่เริ่มต้นใหม่นำนะครับ ผมบ่ยากเกินไปครับถ้าเฮามีวินัยนะครับก็ขยันซ้อมค่อยๆซ้อมไปครับถ้าบ่เข้าใจอยากได้ท่อนใดก็ค่อยถามคอมเมนต์หรือว่าจะ add ไลน์หน้าอ่า หน้าหน้าโปรไฟล์ได้ได้เลยนะครับผมสอบถามกันได้ ผมก็มีรับสอนออนไลน์นะครับ รับสอนพิณออนไลน์นำนะครับผมอ่ารับสอนพิณเป็นคอร์สนะครับ อ่าเป็นการสอนออนไลน์นะครับ หรือว่าจะ เรียนมาเรียนกับผมโดยตรงอยู่ขอนแก่นก็ได้นะครับก็คอยทัก inbox มาสอบถามอีกทีนึงนะครับ ถ้าสนใจนะครับผมโอเคครับ ไปเบิ่งวิธีกันเลยครับ ก่อนอื่นเท่ากับเรียนเรียนไล่ลำเพลินมาธรรมดา อ่ามาที่นี่เขาสิเขาเป็นไล่เป็นไล่ลูกห่าวเขากับดึงดึงเขาเลยครับผม ซอนซอนมีลา อ่าย่ำไปครับสามประมาณสามสี่รอบซอนมีลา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 ซอนมีที่มาที่นี่ก็มาซอนมีที่ อ่าแล้วก็ไหลลงเลย <coughs> ไหลลงไล่หน่อยต่อไปได้เลยนะครับ อืมประมาณนี้แหล้วครับผม ลองออกแบบเบิ้งนะครับเอาไปเป็นแนวทางอาจจะบ่ได้คือผมเป๊ะนะแต่ว่าให้มันแบบใกล้ๆเคียงก็ได้นะครับผมอ่ะทีนี้มาเบิ้งออกเทปต่ำก็คือเป็นเสียงต่ำนั่นเองครับ คือกันเลยครับผมแต่ว่าเป็นเสียงต่ำซื่ออ่าเป็นสายสาม อ่าแต่ว่าสิเรียนอยู่แค่นี้ อันอันอันแรก อ่าอันสอง แล้วก็ไล่มาดู อ่ะผมก็เคยนำเสนอไปนะครับค่อนข้างจะหลายรอบอยู่นะครับลูกห่าวนะครับเนาะก็มีคอมเมนต์มาสอบถามเรื่อยๆอยากอยากเห็นอยากให้แนะนำลูกห่าวให้เบิ่งนะครับนะมื้อนี้ก็ได้มาคอมเมนต์อ่ามา <coughs> สาธิตมาสาธิตแนะนำนะครับลูกห่าวของพิณนะครับผมอีกเทียหนึ่งนะครับเนาะอ่าไปเบิ่งกันเลยครับไปเบิ่งอีกรอบนึงก็แล้วกัน เข้ากับเรียนไล่ไล่ไล่ไปเรื่อยไล่ลำเพื่อนไปเรื่อยๆนะครับ อ่าลูกห่าวนี่บ่จำเป็นจะแต่อย่าบ่ต้องเข้าดูบ่ต้องเข้าลูกห่าวดูก็คือแบบเรียนไปจักหน่อยนึงโดนๆจะเข้าเทียนึงนะครับเพื่อให้มันเป็นการดีดจังหวะขึ้นห่าวขึ้นอ่า อ่าประมาณนี้ครับเข้ากับไล่ไล่ไล่หน่อยต่อไปเรื่อยแบบนี้ อ่าประมาณนี้ครับ ครับผมขอบคุณนะครับประมาณนี้เลยครับผมอ่าขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับถ้าคลิปนี้มีความผิดพลาดประการใดก็ขออ่าขอ ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับทุกท่าน นะครับสวัสดีครับผม